สาธุสาธุสาธุ ลูกทั้งหลาย ขอนอบน้อม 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 เป็นตัวแทน คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ลูกรักหลานแก้ว ทุกดวงจิตทุกดวงใจ ทุกชีวิต ในครอบครัวของลูก ในบ้านในเรือนของลูก หรือในห้างร้านบริษัทของลูก ในอ้อมอกลูกทุกคน ลูกขอเป็นตัวแทน บรรพบุรุษตั้งแต่ชาติแรก มหาบุพการีตั้งแต่ชาติแรก จนถึงชาติปัจจุบันวันนี้ ขอนอบน้อม กราบขอประทานอนุญาต กราบขอประทานโอกาส ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย ตั้งแต่พุทธกาลที่หนึ่งถึงปัจจุบัน ทุกพระองค์ ทุกพุทธกาล ลูกทั้งหลาย ขอนอบน้อม เป็นตัวแทน เปิดหัวใจของลูก เต็มร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ เชื่อมั่นร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ ในสามโลกนี้ ทั้งพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลก ไม่มีพรใดจะยิ่งใหญ่ ไม่มีพรใดจะสูงสุด ไม่มีพรใดๆจะเป็นหนึ่งอมตะ เทียมเท่ากับพรคุณพระศรีรัตนตรัย หาไม่มีหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ วันนี้ ขอบคุณลมหายใจ ของลูกและครอบครัวทุกชีวิต ที่ยังเหลือรอดลมหายใจอยู่ นับว่าเป็นลมหายใจที่ เป็นมหาโชคอันยิ่งใหญ่ เป็นมหาลาภอันไพบูลย์ เป็นมหายศอันประเสริฐ เป็น Mahamongkolchai อันล้ำเลิศ วันนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อย่างสูงสุด ที่ท่านให้ก้อนเลือดมาปั้นเป็นลูก ปั้นเป็นลูกหญิงลูกชาย ได้มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ เป็นปาฏิหาริย์ ที่ท่านให้ก้อนเลือดมาปั้นเป็นลูก ดวงตาสองดวงที่มองโลกได้ และหูสองข้าง ที่ฟังทั้งทางโลกทางธรรมได้ มือสิบนิ้ว ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ได้มาจากท้องของแม่ คุณพ่อคุณแม่เจ้าขา ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ขอให้ท่านได้รับทราบ ว่าลูกแก้วชื่อนี้นามสกุลนี้ ขอน้อมบุญบำเพ็ญเนกขัมมะ มหาบุญบารมีทั้งสิบทัศ สิบประการนี้ พร้อมทั้งกรรมฐาน พร้อมทั้งบ่มวิปัสสนาญาณ พร้อมทั้งบ่มคะแนนพระนิพพานสุข เป็นขั้นขั้นไป ลูกทั้งหลาย ได้กุศลผลบุญมาเท่าไร ขอถอดหัวใจ ถอดจิตถอดวิญญาณ ขอมอบมหากุศลทั้งหลาย กราบแทบเท้า ขอเข้ามาคุณพ่อคุณแม่ ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ตลอดชาติอย่างยิ่ง ขอให้บิดามารดาของลูก รวมทั้งปู่ย่าตาทวดของลูก กายทิพย์กายหยาบของท่าน รับรู้ ว่าลูกรักหลานแก้ว กำลังทำบุญทำกุศล ส่งมอบให้ท่านอย่างสูงสุด คุณพ่อเจ้าขาคุณแม่เจ้าขา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเจ้าขา ลูกแก้วทั้งหลาย ติดหนี้ค่าน้ำนมท่านไว้ อย่างมโหฬารมหาศาล มากกว่าแผ่นฟ้าแผ่นดินเสียอีก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า มหาบุญเนกขัมมะ มหาบุญบารมีทั้งสิบทัศ มหาบุญกรรมฐานวิปัสสนาญาณ จะเป็น ยอดบุญอุปถากอุปถัมภ์ เป็นยอดบุญ ที่จะค้ำคูณค่าน้ำนมบิดามารดา ทดแทนค่าน้ำนมบิดามารดา ปู่ย่าตายายตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ได้อย่างแท้จริงเป็นอมตะ ขอให้มหากุศลในครั้งนี้ ได้โปรดเมตตา ไปอุ้มเอากายวาจาใจ มหาบุพการีของลูก คุณพ่อคุณแม่ ที่เสมือนเป็นพระอรหันต์จริงๆของลูก ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ขอให้ท่านเมตตารับรู้ ว่าลูกคิดถึง และลูกรำลึกถึง คุณแห่งค่าหยดน้ำนมแม่ และก็สายเลือดที่ท่านปั้นเป็นร่างกายของลูก และอยู่ในท้องของท่านเก้าเดือน ขอให้คุณพ่อคุณแม่ของลูก หากท่านมีชีวิตอยู่ และพ่อแม่ชาติก่อนๆท่านอยู่ในไตรโลกนี้ ในสามสิบเอ็ดภูมิ ลูกขอ ให้เทวดาอากาศทั้งหลาย ที่ทำหน้าที่ส่งจดหมาย ไปบอกโลกทิพย์ทั้งหลาย โดยมีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นประธาน ให้คุณพ่อคุณแม่ของลูก ได้รับมหาอานิสงส์ ในการบ่มบารมีเนกขัมมะ อุโบสถศีล และบารมีทั้งสิบทัศดังกล่าวแล้ว ขอให้ท่านได้รับอย่างเต็มเปี่ยม เต็มหัวใจของท่าน อย่างสูงสุด ตลอดกาลเถิดเจ้าค่ะ ขอพ่อแม่อย่าได้เป็นทุกข์เลย ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระพุทธนำทางพระธรรมนำทางพระอรหันต์นำทาง ให้กับบิดามารดาของลูก ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ได้พบทางสว่าง สว่างยิ่งกว่าพระอาทิตย์ร้อยล้านดวง บ่ายหน้าสู่นิพพาน สุขนิพพานยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านมีกรรมดำ ขอน้อมรับ พรคุณพระศรีรัตนตรัย แผ่เมตตาใหญ่ ให้คุณพ่อคุณแม่ของลูก ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ความมืดมนอนธการทั้งหลาย ความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งหลาย สลายสิ้นซาก เหลือแต่ดวงจิตที่สงบ สะอาดสว่าง กระจ่างแจ้งทางพระนิพพาน แข็งแรงนิพพานโชคดีนิพพาน อายุยืนนิพพาน ร่ำรวยพรอายุวโนสุขังพลัง อมตะเป็นหนึ่งตลอดกาล ด้วยเดชแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ประทานพร ด้วยมหานุภาพแห่งบุญนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ พิเศษสุด ชีวิตของลูกแก้วทั้งหลาย ชีวิตของลูกขวัญทั้งหลาย ที่เหลือรอดลมหายใจในวันนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกทั้งหลาย เริ่มเห็นภัยในวัฏฏะบ้างแล้ว เห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง มีการแปรปรวน ไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ณ บัดนี้ ลมหายใจที่เหลือรอด ลูกขอนอบน้อม กราบขอประทานอนุญาต กราบขอประทานโอกาส ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย ตั้งแต่พุทธกาลที่หนึ่ง ถึงปัจจุบันนี้ ขอเป็นตัวแทนครอบครัววงศ์ตระกูล ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ขอมอบกายถวายชีวิต ขอมอบกายถวายดวงจิต ขอมอบกายถวายดวงใจ ขอมอบกายถวายดวงวิญญาณ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาเป็นสังฆบูชา ทั้งครอบครัวของลูก ตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ อมตะนิรันดร์กาล ขอมอบดวงจิต เรียนวิชามรรคสี่ผลสี่นิพพานสุข เรียนวิชาพระนิพพาน ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระนิพพาน เป็นยอดสูงสุดของแก่นพระไตรปิฎก เป็นยอดสูงสุดของพระพุทธศาสนา เป็นยอดสูงสุดของสามโลก เป็นยอดสูงสุดของหมื่นจักรวาล เป็นยอดสูงสุดของแสนโกฏจักรวาล พระนิพพาน เป็นหัวใจของพระรัตนตรัย ทุกพุทธกาล เป็นหัวใจของ พระพุทธศาสนา ถ้าจิตดวงใดใฝ่ธรรม มากเท่าไร จะโชคดีโชคดีมากเท่านั้น จะเป็นมหาจักรพรรดิทางจิตวิญญาณ ดวงใจดวงนั้น จะมีคุณค่าแพงที่สุดในโลก ลูกทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต ขอมอบกายถวายดวงจิต ให้คุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระจอมมุนีพระศรีสันเพชร พระธรรมราชา ที่นำพาสามโลกพ้นทุกข์ สุขนิพพาน เป็นหนึ่งในทุกพุทธกาล ขอพระพุทธองค์ทรงโปรด รับลูกแก้วทั้งหลาย รับลูกขวัญทั้งหลาย ที่ขอสมาทานตน เป็นพุทธมามกะที่แท้จริง เป็นพุทธแท้ทั้งจิตวิญญาณ เพื่อรับพรพระนิพพานเต็มเกล้ากระหม่อม อมตะเป็นหนึ่งตลอดกาลพระเจ้าค่ะ ด้วยมหานุภาพแห่งบุญนี้ ขอให้ลูกทั้งหลาย และครอบครัวทุกดวงใจ ทรงพลังแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง ดีเลิศ ประเสริฐสุด ยิ่งยิ่งขึ้นไป มีหูก็ให้หูเป็นทิพย์เป็นทองเป็นธรรม เพราะใจเลื่อนขั้น มีตาก็ให้เป็นตาทิพย์ตาทองตาธรรมะ เพราะใจเลื่อนขั้น ด้วยมหานุภาพแห่งบุญนี้ สลายอุปสรรคกระเด็นไปล้านโยชน์ อุปสรรคกำดำใดๆขวางทาง ขอให้อานุภาพแห่งบุญนี้ ที่มีตายิ่งใหญ่กว่าแผ่นฟ้า มีหูยิ่งใหญ่กว่าภูเขาหิมาลัย ขอให้บุญทั้งหลาย ฟังลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ ตอนนี้ลูกทุกเรื่องอะไร แก้ปัญหาอะไรไม่ตก ขอให้อานุภาพแห่งบุญนี้ ที่มีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นประธาน ได้โปรดเมตตาสงสาร แก้ปัญหา ด้วยมหาปัญญาอันยิ่งใหญ่ ปัญหาทั้งหลายสลายสิ้น ลูกเชื่อบุญอันยิ่งใหญ่ บารมีทั้งสิบทัศนี้ มีบุญเนกขัมมะเป็นต้น มหาบารมีสิบทัศทั้งสิบข้อสิบประการ ได้โปรดเมตตา ให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรของลูก ขอให้ท่านเปลี่ยนใจ เห็นหน้าลูกแล้ว ใจดีใจงาม จากร้ายกลายเป็นดี จากที่จะทำให้เดือดร้อนให้มีความสุข ฉับพลันตลอดกาล จากที่เป็นกรรมเป็นเวรต่อกัน เมื่อได้พบกันแล้ว ขอให้เป็นมหามิตรภาพ ค้ำคูณซึ่งกันและกัน อุ้มใจกันไปนิพพาน ตลอดกาล อย่าได้อาฆาตมาตร้ายอีกต่อไปเลย ลูกทั้งหลายจะเดินทางไปทิศใด ทั้งแปดทิศแปดทางในชีวิตประจำวัน ขออานุภาพบุญนี้ นำหน้า นำทาง ประสานงาน ประสานกิจ เนรมิต สิ่งที่ลูกทั้งหลายปรารถนา ในทางที่ดีที่เลิศ ให้สำลิดผล ทุกวันทุกคืน ตลอดชีวิต ขอให้ดวงจิตของลูก เลื่อนขั้น ตามพระพุทธเจ้า ตามพระธรรม ตามพระแม่เจ้าพิมพา ตามท่านอุบลวรรณา ตามท่านเขมาท่านประชาบดี ตามท่านทาน ขอให้ใจตามทาน ตามทันทุกลมหายใจ ตลอดชีวิต จะนั่งจะยืนจะเดินจะนอน อยู่เม็ดทรายใดๆในโลกใบนี้ ขอให้ใจดวงนี้ของลูก ได้รับพรคุณพระรัตนตรัย ได้รับพรพระจอมมุนีพระศรีสันเพชร ได้รับพร แก่นพระไตรปิฎก ได้รับพรพระนิพพาน ทุกลมหายใจเข้าออก ชีวิตที่เหลือ โชคดีเป็นหนึ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป และโชคดีเป็นอมตะยิ่งยิ่งขึ้นไป โชคดีอมตะในที่นี้ คือใจเลื่อนขั้น มหาปัญญา สว่างไสว มากกว่าเดิมล้านเท่า สติสมบูรณ์มากกว่าเดิมล้านเท่า หูก็เป็นทิพย์เป็นธรรมมากกว่าเดิมล้านเท่า วาจาก็เป็นทิพย์เป็นธรรมมากกว่าเดิมล้านเท่า ใจก็เป็นทิพย์เป็นธรรมมากกว่าเดิมล้านเท่า แจ่มแจ้ง รู้จริง ในเส้นทาง มรรคสี่ผลสี่นิพพานสุข จนหมดสิ้นสงสัย เหลือแต่ความแจ่มแจ้ง ลูกทั้งหลาย ขอมอบกายถวายจิตวิญญาณ ขอเรียนวิชามรรคสี่ผลสี่พระนิพพาน แบบทางรัดสั้นตรง ในหัวใจของลูก ตลอดชีวิตพระเจ้าค่ะ ชีวิตที่เหลือ ขอให้จิตใจของลูก ติดยศอันยิ่งใหญ่ ติดยศที่เป็นอมตะ ยศอริยมรรคอริยผล ขั้นต้นคืออริยมรรค ขั้นสองคือโสดาผล พุทธเจ้าสอนไว้ว่า จิตดวงใดเป็นโสดาบัน มียศที่ยิ่งใหญ่กว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ร่ำรวยกว่าฐานะพระเจ้าจักรพรรดิ ฟังแล้วน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก จิตของลูกทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ขอพระพุทธองค์ทรงโปรดปั้น ตลอดกาลพระเจ้าค่ะ ส่วนชีวิตคือดินน้ำลมไฟของลูกนี้ ขอทำงาน ทำการงานทั้งหลาย ไปตามหน้าที่ที่มีอยู่ ให้ถูกต้องและดีที่สุด ขอแยกกายแยกจิต กายทำหน้าที่ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ส่วนจิตใจของลูก ขอมอบถวายพระพุทธเจ้า ถวายพระนิพพาน ให้พระองค์ทรงโปรดปั้นประทานพร บรรลุธรรมอย่างง่ายๆ นั่งยืนเดินนอน ทำกิจการเงินงานใดๆ ให้เกิดปัญญายิ่งใหญ่ตลอดเวลา แจ่มแจ้ง เห็นภายในวัฏฏะตลอดเวลา ร่ำรวยคะแนนมหาอริยะตลอดเวลา ตลอดชีวิต ชาตินี้ ลูกไม่หายใจลงเหว ลูกขอมีลมหายใจถวายพระพุทธเจ้า หายใจถวายพระนิพพาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปพระเจ้าค่ะ ชาตินี้ ลูกขอมีลมหายใจอยู่ แข็งแรงนิพพานโชคดีนิพพานอายุยืนนิพพาน ยิ่งยิ่งขึ้นไป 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 อมตะตลอดกาลพระเจ้าค่ะ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอเจ้ากรรมนายเวรและพยามารทั้งหลาย มารับเอาบุญนี้ไปแทน รับแล้วบ่ายหน้าสู่นิพพานกันให้หมดเลย อย่าได้ขวางทางลูกเลย ตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไป ขอเลื่อนขั้นติดยศอริยมรรค และเลื่อนขั้นติดยศอริยผล อยู่ในตำแหน่งสี่คู่แปดบุคคล พระเจ้าสอนไว้ว่า เป็นเนื้อนาอันยอดเยี่ยมของโลก ลูกทั้งหลาย จะไม่เสียชาติเกิด ไม่พลาดเที่ยวบินพระเจ้าค่ะ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธนิพพานธัมโมนิพพานสังโฆนิพพาน ประทับเกล้ากระหม่อม ประทับจอมขวัญของลูก ประทับหัวใจดวงใจของลูก ขอให้ลูกทั้งหลาย และครอบครัวทุกดวงใจ ขอให้ปลอดภัย ปลอดภัยตลอดกาล โชคดีตลอดกาล สมปรารถนาสูงสุดตลอดกาล ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งทางโลกและทางธรรม บริบูรณ์เต็มเปี่ยม งามเต็มเปี่ยม บริบูรณ์เต็มเปี่ยม พิเศษสุด ใจเลื่อนขั้น ไม่ล่าช้าแบบชาติก่อนอีกแล้ว ด้วยเดชแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ประทานพร ด้วยมหานุภาพแห่งบุญนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ